สวัสดีในยามเช้ารุ่งอรุณฟ้าสางณในบางกอกจ้า เวลานี้ก็จะเป็นเวลาประมาณ เก้าโมงครึ่งจ้าของบางกอกเนาะ นี่สาวผู้ไทยมาทักทาย ข้างล่างนี่เขียวๆหลืมๆนี่คืออะไร อันนี้คือศาลเจ้าชีกง <laughs> ศาลเจ้าชีกง ตอนเช้าก็จะเงียบๆหน่อย ตอนกลางคืนก็จะมีการละเล่นงิ้วช่วงเชียงช่วงเชียง อันนี้ก็สาวผู้ไทยมารีวิวให้ดูริมแม่น้ำเจ้าพระยาในตอนเช้าเนาะ ก็จะมีเรือหางยาววิ่งกันไปวิ่งกันมาสวนกันไปสวนกันมา ก็จะมีทั้งเรือเปิดประทุน มีทั้งเรือติดแอร์ มีทั้งเจตสกี มีทั้งเรือหางยาว เรือเหลืองๆนี่อะไรไม่รู้ สาวผู้ไทยเห็นหลายลำแล้วอะ วิ่งไปวิ่งมาเหลืองๆลำเล็กๆ สี่ห้าลำ หรือว่าเป็นเรืออะไรสาวผู้ไทยไม่แน่ใจไม่รู้เนาะ เป็นเรือทำความสะอาดริมแม่น้ำ เป็นเรือทำความสะอาดแม่น้ำเจ้าพระยาหรือเปล่า สาวผู้ไทยก็ไม่แน่ใจ เอ่อ เพราะว่าเขาวิ่งไปวิ่งมา สองสามรอบจากเรือทำความสะอาดแม่น้ำเจ้าพระยาหรือเปล่า สีเหลืองๆไหม ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกสาวผู้ไทยหน่อยมันเป็นเรืออะไร นี่จ้ะก็จะเห็นเรือวิ่งไปวิ่งมา อันนี้ก็เรือหางยาวจ้า เรือหางยาว จะมีทั้งเรือหางยาว เรือเปิดประทุน เรือติดแอร์ เรือกินลมชมวิว มีเยอะแยะจ้า อยู่ริมเนี่ย อยู่ริมน้ำเจ้าพระยา มีอะไรให้ดูเยอะแยะมากมายเนาะ แล้วก็กลิ่นไอของน้ำขึ้นมามันก็จะไม่ร้อนจ้ะตอนนี้นะ ช่วงนี้ไม่ร้อนมาก เก้าโมงครึ่งเนี่ย เย็นอยู่จ้ะ สาวผู้ไทยก็มายืนอยู่ตรงระเบียงเนาะ ให้ดู เมื่อเช้านี้เห็นโอเดิน เดินออกมาตรงระเบียงเนี่ย ก็จะมีนกพิราบสองตัวมาเกาะทักทายเราจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กจ้ะ ตอนนี้ไปแล้วเห็นไหมบินเฉิบไปแล้ว แล้วก็ยืนชมจ้ะ ยืนชมวิวก่อน ดูเรือหางยาว เรือนักท่องเที่ยว เรือโดยสารวิ่งไปวิ่งมาจ้ะ สวยงามตามธรรมชาติ นี่ โอ้โห นี่หรือบางกอกอีหลีเด้จ้ะ สาวผู้ไทย ก็จะเป็นเหนื่อยๆนิดหน่อยเนาะ กินสาวผู้ไทยก็เพิ่งฟื้นจ้ะ ตื่นขึ้นมาเมื่อเช้า เพิ่งฟื้นกินอะไรไม่ได้เท่าไหร่จ้ะ เห็นอะไรก็น่ากิน น่ากินไปหมด แต่กินอะไรได้ไม่เยอะ กินได้นิดเดียว กินแล้วก็เป็นอะไร เป็นเหมือนกันไหม อากาศมันแปรปรวนเนาะ เราปรับสภาพอากาศยังไม่ได้เท่าไหร่ กินแล้วก็จะอ้วก นี่จ้ะ อันนี้ก็เรือ เรือนี่จะเป็นเรือติดแอร์ <laughs> เรือแบบนี้จะเป็นเรือติดแอร์เย็นช่ำจ้า แล้วก็จะมีเรือเหมือนศาลา มีเรือเดินไปวิ่งมาจ้ะ ก็จะสวนกันไปสวนกันมาเบิ่งจ้ะ นี่อันนั้นก็วัดเนี่ยสาวผู้ไทยรีวิวให้ดู ไอ้นั่นก็วัดจ้ะ นู่น ตรงนู้นก็วัด วัดเยอะมาก เมืองไทยเนี่ย <laughs> นู่นตรงนู้นก็วัดจ้ะ มองเห็นไกลๆริบๆอันนั้นเป็นวัดอรุณจ้ากลางคืนจะติดไฟแสงสีสวยมากเลยแต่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 อันนี้ก็เราไม่รู้เนี่ยสาวผู้ไทยไม่แน่ใจเป็นเจดีย์ฉัตรหนึ่งสองสามสี่ห้าหกฉัตรเนี่ยแต่แต่แต่อันนี้ก็เป็นตึกอันนั้นแต่นั่นก็เป็น ซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่เดินไปแต่แต่แต่อันตรงนี้ก็เป็นศาลเจ้าชื่อกงนั่นเอง ถ้าสาวผู้ไทย อ่านผิดพูดผิดก็ขออภัยด้วยค่ะสาวผู้ไทยก็ อาจจะหลงลืมไปนิดนึงเพราะว่ามันก็หลายปีแล้วเนาะ ประมาณนี้อาจารย์ก็จะคนไม่เยอะมากเท่าไหร่เนาะ ช่วงวันนี้มันเป็นวันเสาร์ด้วยคนก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่เพราะคนก็ยังบางคนก็ทำงานบางคนก็ยังไม่ออกจากบ้านอะไรมากมายแต่ตอนกลางคืนเนาะ ตอนกลางคืนคนเยอะมากเขาก็ออกมาเที่ยวตอนกลางคืนกันเพราะอากาศมันร้อนเนาะกลางวันกลางคืนมันก็โอเคเย็นๆหน่อยอะไรประมาณนี้สามารถเดินเลาะเดินเที่ยวเดินป่วงได้จ้าโอเคจ้า ไป เว้าไปเว้ามากกะหิวแล้วจ้าสาวผู้ไทยจะพา ออกไปหาอะไรกินหน่อยนิดนึงตอนเช้าเก้าโมงครึ่งนี่รู้สึกจะหิวแล้วจ้าท้องว่างเมื่อคืนก็กินอะไรไม่ได้เลยกินเข้าไปก็จะอ้วก อืมฟื้นขึ้นมาแล้วจ้าสาวผู้ไทยออกไปหาอะไรกินก่อนปะ คลิปนี้ก็สาวผู้ไทยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณมากๆจ้ารีวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยาในริมแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงเวลาเก้าโมงครึ่งเก้าโมงเช้าของบางกอกจ้า ใครรักสาวผู้ไทยกดไลค์กดแชร์รักนะจุ๊บจุ๊บเฮดัว